คุณชัยชนะ คุณชัยชนะ สวัสดีครับ
นี่ครับผม
คุณชัยชนะอยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับผม
ชัยชนะสุขประเสริฐนะ อยู่ที่มันจาขอนแก่นนะ
ครับผม ครับผม
คุณชัยชนะเป็นผู้พิการหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ครับเป็นสามี
สามีของใครเป็นสามีของใครล่ะภรรยาชื่ออะไร
ครูชื่ออุบลสุขประเสริฐครับ
คุณคุณอุบลสุขประเสริฐเขาเป็นคนพิการแบบไหนครับ
ครับผม พิการการเคลื่อนไหวครับ
อ๋อ
ควบคุมควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นศูนย์เลยครับ
ครับผู้พิการประเภทสามนะ
แต่ ครับ
อืม
แต่แต่ก็ต้องพยุงอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เดินสี่เท้าได้อย่างนี้ครับ แต่ก็ไปด้วยความ แต่ก็ยังเป็นศูนย์นั่นแหละครับ
หมายหมายถึงกับพิการขาใช่ไหม
เอ่อ
หรือแขนด้วย
โรคของโรคก็คือโรคโรคโรคที่ทีซีสแกนแล้วก็คุณหมอใหญ่ของโรงพยาบาลศูนย์พบก็คือว่าสมองน้อยฝ่อครับผม
หมายถึงเป็นยังไงเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือยังไง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับมันมีส่วนคือว่าสมองตัวนั้นน่ะมันฝ่อแล้วครับแล้วก็คุณหมออธิบายให้ผมฟังว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ตั้งแต่ควบคุมการการเดินควบคุมการพูดพูดก็พูดไม่ชัดประมาณนี้ครับผม
อ๋อ อ๋อ ครับแล้วทีนี้นี่แต่ที่บอกว่าจะขอขอไม้เท้าอะไรจะจะได้ประโยชน์มากที่สุดสำหรับสำหรับภรรยาคุณน่ะ
เอ่อที่จริงผมขอไปสามอย่าง <laughs> มีชุดชุดยาประจำบ้านแล้วก็ผ้าผ้าอ้อมผ้าผ้าอ้อมแล้วก็ไม้เท้าครับผมแพมเพิร์ส
แพมเพิร์ส แพมเพิร์สไม้ไม้เท้ากับไม้เท้านี่คือมันขาเดียวนะถ้า walker มันสี่ขานะ
walker มีอยู่แล้วครับผม walker มีอยู่แล้ว
อ๋อ walker นี่มีแล้วแล้วไม้เท้า
ครับ
อันเดียวแล้วจะไปไปควบคุมยังไงอ่ะ
พอดีถ้าจังหวะเขาจะคือมันจะถ้า walker ตัวนั้นมันจะมันยังไงครับมันจะนุ่มล่ามหรือมันจะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะกว้างไปแต่ถ้าไม้เท้าอันเดียวจะเดินเฉพาะอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อก็คือก็คือพอพอจะเดินได้นิดๆหน่อยๆก็คือจะใช้จะใช้ไม้เท้าขาเดียวพอจะเดินได้แต่ถ้าเกิดว่าสี่ขามันจะเกะกะไปเดินไกลๆไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วและที่ร้องขอมาก็คือขอไม้เท้านะครับให้กับภรรยาซึ่งไม้เท้าของเราเนี่ยนะครับจะจัดส่งไปให้นะหลังจากที่แจ้งข้อมูลเข้ามาที่
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้ ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่งถึงสาม ไม้เท้าของเราจะปรับระดับได้นะเป็นกดปรับปั๊บปั๊บปั๊บได้เลย นะ
ครับผมครับผม
ที่อยู่ที่ให้ไว้นะครับที่มันจาคีรีนะเดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์เปิดที่อยู่เนี่ยเราจะจัดส่งไปให้นะที่ตำบลกุดเขานะ
ครับผม ครับผม
กุดเขามันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับผม
ให้กับคุณอุบลสุขประเสริฐซึ่งคุณชัยชนะสุขประเสริฐที่ดูแลดูแลมา ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นจะสองปีแล้วครับผม
หมายถึงเขาเพิ่งเพิ่งเป็นอาการนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเราก็ดูแลเขามาโดยตลอดนะ
ครับ
มีลูกไหม
มีครับมีสองคน
แล้วแล้วดูแลทั้งแม่ทั้งลูกเลยหรือหรือไงตอนนี้
ก็ก็ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ลูกลูกอยู่บ้านก็ดูแลครับดูแลแม่เขา
อ๋อ
ผมกลับไปผมก็ไปดูแลหากับคงกับข้าวอะไรกิน
เราเราออกมาทำงานตอนนี้
ใช่ครับ
อ๋อ เอาเอาให้กำลังใจนะคุณชัยชนะนะ ซึ่งเดี๋ยวทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการเนี่ยนะครับเขาจะส่งไปให้นี่ติดต่อมาทางรายการของเรานี่รู้ได้ยังไงครับ
ครับผม พอดีมันขึ้นหน้าหน้าเฟซบุ๊กอะครับผม
ก็คือทาง เฟซบุ๊ก ว่า
ครับ
มีเรื่องราวของอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ ซึ่งคุณปุ๊กอนุมาเกษตรพืชผลเนี่ยนะครับนะเป็นเรียกว่ากำลังหลักใหญ่เลยแหละที่จะดูแลพี่น้องคนพิการที่
ครับ
มีประสบปัญหาอยู่ขณะนี้นะครับและวันนี้
ครับ
คุณชัยชนะสุขประเสริฐก็ได้สิทธินั้นในการที่เราจะมอบไม้เท้านะครับไม้เท้าที่จะ
ครับผม
เดินเหินไปไหนได้สบายสบายปรับระดับได้นะให้กับคุณอุบลสุขประเสริฐ
ครับผม
นะครับ
ครับผมครับผม
ให้กำลังใจนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรารับของด้วยนะครับถ้าได้รับของเรียบร้อยแล้วติดต่อกลับมาบอกเราด้วยนะ
ครับ ได้ครับผม
ได้นะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์